แท้วิญญาณยุทธพี่เสือ SP มาแล้วครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนใคร main พี่เสือเนี่ยปั้นเล่นได้ยาวๆแน่นอนครับผม ในส่วนของกิจกรรมนะครับ มันก็จะเป็นการที่สุ่มกายแท้เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมเข้ามาด้วย ใช้ใบสุ่มลุงนะ ในกิจกรรมนี้มีเวลา 3 วันนะครับสำหรับกายแท้โอ้โหเรียกได้ว่ามาไวไปไวนะครับ ในส่วนของกิจกรรมมีการตีเก็บคะแนนรายวันนะครับ ก็เดี๋ยวดูทีมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าส่วนมากเขาใช้ทีมอะไรกัน ส่วนมากนะครับ กิจกรรมนี้เขาจะใช้ในส่วนของปูกระบี่ SP นะครับ มาดูเวลาดีกว่านะครับ ใช้ไปทั้งหมดโอ้ก็ 11 turn นะ น่าจะใช่นะครับ270 แต้ม โอเค เดี๋ยวเราดูสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคนที่เขาตีได้อันดับ 1 นะครับ เพราะว่าทำคะแนนได้ ตันแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุด โอเค ก็จะมีในส่วนของปอไซซี มีปูกระบี่นะครับผม แล้วก็มังกรขาว ปีปี้ตง อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของหลงหลง SP นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเสี่ยวไปนะครับ ดูวงแหวนแต่ละตัวก่อนแล้วกันเนาะ ในส่วนของปอนะครับ 1211 นะครับ แล้วก็แหวนอื่นๆเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของปูกระบี่นะครับ 1122 นะครับ นี่เลยตามนี้เลย เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า OP ทั้งหน่อยนะครับ ดูดิ โอ้โห เป็นแบบว่าสีลุงแล้วว่ะ ดูดิ ยังโกง แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้องมังกรขาวครับ 2121 นะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของปีวิต้งนะครับ 1222 นะครับ เอามาเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ช่วย buff นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของหลงหลง SP นะครับ 1121 นะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเสี่ยวไปนะครับ 12 แล้วก็ไม่ใส่นะครับ 1 ที่เหลือไม่ใส่นะครับ ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ ขอดูคนนี้หน่อยเหมือนกันไหมโหคนนี้ใส่แบบเต็มเลยนะ ก็แล้วแต่คนนะครับ นะ ส่วนมากก็จะใช้ปู่กระบี่กันนะสำหรับกิจกรรมในส่วนของตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวด้วยนะสำหรับการลงกิจกรรมของปู่กระบี่แล้วก็ในส่วนของ6ปีกเอาไว้รีวิวทีหลังกันเนาะอันนี้มา พี่เสือก่อนแล้วกันนะครับโอเคเนาะ ในส่วนของการทำคะแนนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ สะสม50แต้มนะครับ ได้ตรงนี้เลย110แต้มได้ไปสุ่ม5ใบนะครับ แล้วก็170ได้เป็นแก่นนะ230ได้เป็นไอ้ลูกนี้ครับ290นี่เลย410ได้เป็นแก่นอันนี้เนาะแล้วก็500นะครับ ได้เป็นกระดูก SP นะครับ อันนี้เป็น อารมณ์แบบกระดูกอะไรสักอย่างนะครับ นะประมาณนี้น่าจะเป็นของกระดูกแบบกระดูกฟิวชั่นเนาะอันนี้นะ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตู้นะครับ ตู้กายแท้ ก็ดูกันก่อนเลยดีกว่า การันตีนะครับอันบนสุด400นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญกายแท้เนี่ย80นะ อันบนสุดคืออะไรก็คือกล่องอันนี้ครับผมกล่องกระดูก SP ของพี่เสือนะครับเป็นกระดูกส่วนอกนะครับเหมือนกับจะเป็นแบบฟิวชั่นด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลย แล้วก็การันตีอันนี้นะ80นะครับเป็นเหรียญกายแท้พี่เสือนะครับตู้นี้มีจิตพี่เสือด้วยนะครับรวมถึงอันนี้ด้วยเป็นไงโอ้โห เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะถ้าใครมีเหรียญกายแท้เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้เห็นปะผมดองไว้อยู่2เหรียญมันก็อยู่2เหรียญนะครับแล้วก็ใบสุ่มผมมีอยู่40ใบเลยเหรอเฮ้อเดี๋ยวจัดสุ่มกันนะครับ ใบสุ่มมีอยู่40ใบเดี๋ยวสุ่มกันแล้วก็ไปดูของให้แลกก่อนดีกว่า ของให้แลกนะครับก็จะมีกล่องอันนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะถ้าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยของพวกนี้มันก็จะไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นของแบบว่า กระดูก SP กระดูกฟิวชั่นพวกนี้นะครับมีไส้กรอกใหม่ด้วยนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าหลากหลายมาก โอเค ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเนาะเดี๋ยวขอไปดูอีกอย่างหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือตู้พี่เสือนั่นเองตู้พี่เสือก็มีให้เราสุ่มเหมือนกันครับผมโอ้โหแต่ว่าผมมีแล้วนะพี่เสือ ก็ถ้าทำดาวนะครับเรามาดูของทำดาวก่อนดีกว่า ของทำดาวก็ได้ใบสุ่มเป็นใบสุ่มกายแท้พี่เสือนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นจิตพี่เสือนะครับสำหรับ5ดาวนะครับ แล้วก็ดาวแดงก็ได้จิตมาอีกนะ2แดงก็ได้จิตอีกนะครับ3แดงก็ได้จิตอีกเหรอ4แดงนะครับได้เป็นกระดูก SP นะเป็นกระดูกฟิวชั่นนะครับ แล้วก็5แดงก็เหมือนกันครับผมเป็นกระดูกหัวนะโอเคได้นี้ด้วยนะอันนี้ เหมือนกับเป็นไส้กรอกใหม่นะครับนะประมาณนั้นนะตรงนี้เนาะสำหรับใครที่มีพี่เสือแล้วเนี่ยยิ้มหวานเลย <laughs> ยิ้มหวานเลยครับกิจกรรมนี้มาโอ้โหแบบสุดจัดสุดจริง โอเค ก็ตามนี้นะสำหรับสุ่มสะสม ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นกระดูกฟิวชั่นเนาะมันไม่มีกระดูกพี่เสือ กระดูกพี่เสือก็มีมานะครับในตู้นี้เนาะ ปึ๊บ ก็ตามนี้นะครับอันนี้มี3ชิ้นเลยนะแล้วแต่นะครับว่าเราจะเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนาะโอเคประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยผมเคยพลาดพี่เสือไปแล้วกระดูกผมไม่ครบเนี่ยรอเปิดตู้นี้ครับ320ได้แน่นอนครับผมเลือก1ชิ้นเนาะแล้วก็ทำดาวก็จะได้อีกนะครับสำหรับกระดูกส่วนอกนะครับโอเค เดี๋ยวขอไปดูร้านค้าก่อนดีกว่านะครับ ร้านค้า ร้านค้าพี่เสือ มีไหมเนี่ย อันนี้เหรอ จะเป็นถุงนี้นะครับ168เพชรเนาะได้3ใบนะครับ ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้เลยนะครับที่เหลือก็เป็นให้เราแลกโอเค ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายสำหรับร้านค้า เดี๋ยวเรามาสุ่มกายแท้พี่เสือกันดีกว่านะครับ มากายแท้พี่เสือแล้วกัน ตู้พี่เสือเราสุ่มไหม สุ่มดีไหม <laughs> สุ่มดีไหมไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ก่อน โอเคเรามาสุ่มกายแท้เพราะว่าผมเนี่ยมีพี่เสือนะแต่ว่า3ดาวนะครับสุ่มเก็บไว้เฉยๆเนาะ ก็มาลุ้นกันกายแท้ พยัคฆ์ขาวโลกันโอ้ เฮ้ยได้เหรียญด้วยนะ เอาจริงๆได้เหรียญก็คุ้มนะ แล้วก็ได้เป็นไอเนี่ยด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะ ไป เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะว่ามี quest มาหรือเปล่า quest ที่ได้เหรียญเพิ่ม โอ้โห ทำไมมันเกลือขนาดนี้ มี quest ที่ได้เหรียญเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนะไอ้ก้อนนี้ผมบอกว่าดีมากๆนะครับเราควรที่จะ เก็บทุกๆกิจกรรมนะครับสำหรับก้อนนี้เราจะได้เอาไปแลก ตัวได้นะ โอเคมา มันบั๊กเนาะมา โอเค กลับมาละเมื่อกี้บั๊ก มาลุ้นกัน โอ้โหโอ้ได้จิตพี่เสือ2จิตโอ้โหตึงๆ เฮ้ย เอาเรื่องจัด เก็บไปสุ่มไว้ด้วยนะ โอ้โหทีนี้แบบตัดสินใจยากเลยนะ6ปีก โอ้โหปูกระบี่พี่เสือ สุดจริง เกินไปอ่ะมัน น่าละโหน่าเก็บอะพี่เสือ ก็ตัดสินใจยากนะ สำหรับเหรียญเนาะเอาไปทำอะไรดีเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปแลกอะไร นะครับประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ตัดสินใจนะครับว่าจะสุ่มตัวไหนก็คิดดูดีๆอีกทีนะแล้วก็ลงกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปซะก่อนนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ